ผ่านการรับรองจาก กสทช.ที่ไทยแล้ว Redmi Note 13 5G อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้สมาร์ทโฟนรุ่น Redmi Note 13 Series ได้เปิดตัวที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับล่าสุดทางฝั่ง Global ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเช่นกันครับ หลังจากที่ Redmi Note 13 5G ได้ผ่านการรับรองจาก กสทช.ที่ประเทศไทยแล้วครับ โดย Redmi Note 13 5G โมเดล 2312D RAABG เป็นรุ่นที่ผ่านการรับรองที่ไทย แต่สเปคต่างๆ ก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมานะครับ ว่าจะไม่ได้ต่างจากโมเดลที่ประเทศจีนเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนสเปคของ Redmi Note 13 5G ทางฝั่งจีนมีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 120 Hz แสดงผลสีแบบ 10 บิต ความสว่างสูงสุด 1,000 นิต ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6080 ให้แรมแบบ LPDDR4X มีให้เลือก 6 GB 8 GB และ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 มีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB รันบนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย MIUI 14 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 100 ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ